อะไรนะ งวดที่แล้วซื้อทุกตัวยกเว้นแปดห้าตัวเดียว <laughs> โอ้ยจึงสั่นละ จึงสั่นละพี่น้อง มักเรื่องอาจารย์เท่าแล้วนะครับโอ้ยบ่แม่นดอกผู้มานะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับแก่อะไร บ่เท่าดอก <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับนะอย่าไปนับมันฝากไว้ธนาคารพุ่น อ่ะก่อนดังรัฐบาลนะครับก่อนดังรัฐบาลใครพร้อมรับแนวทางชุดนี้ครับชุดนี้นะครับคุ้นๆไหม ชุดนี้คุ้นๆไหมครับงวดก่อนเป็นตัวนี้งวดก่อนก่อนดังรัฐบาลให้ไปตัวนี้นะครับนะใครตามก็แตกนะครับผู้ใดตามก็ว่าได้เนาะ มางวดนี้นะครับเดี๋ยวเป็นเลขตัวไหนมาลุ้นกันเอา ได้ห้าแปดหกใบค่ะนะครับโอ้ดีใจด้วยครับผมนะใครหยิบได้หยิบเลยนะครับลอตเตอรี่ หยิบได้หยิบเลยนะครับลอตเตอรี่เนาะช่วงนี้ ผมคิดว่าเลขเลขคู่นี้นะหาง่าย หาง่ายเล่นง่ายครับ บ่น่าดัง บ่น่าดังครับ หรือจะดัง ผมว่าบ่ดังเลยในความคิดผมนะครับแล้วก็ภาวนาขอให้มันไม่ดังตามชื่อนะ อ่าบ่ดังก็ดีที่สุด หวัดดีครับหวัดดี สวัสดีคุณถนัดศรีนะครับคุณสุเพนหวัดดีครับ มาจ้ามา ใครพร้อมรับแนวทางชุดนี้นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าก่อนดังขึ้นมา จิ้มลิงก์ด้านล่างที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับจิ้มแล้วกดเพิ่มเพื่อน แล้วกลับมาที่ไลฟ์สด พิมพ์คำว่าก่อนดังครับ จิ้มลิงก์ด้านล่าง เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่าก่อนดัง นะครับใครพร้อมรับแนวทางชุดนี้นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างก่อนเลยครับ เดี๋ยวทยอยปล่อยนะครับเดี๋ยวทยอยปล่อย เข้าแล้วค่ะ ก่อนดังรัฐบาล สวัสดีครับสวัสดีทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์ก่อนดังเข้ามา จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์ก่อนดังขึ้นมาครับ เลขตัวแรกนะครับเลขตัวแรกเป็นเลขอะไร ดูกันดีๆนะครับดูกันดีๆส่องกันชัดๆเบิ่งแล้วนะครับเห็นเป็นเลขตัวอย่างพิมพ์ขึ้นมานะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูตัวหน้าก่อนนะครับตัวหลังทุกคนชอบเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้ ตัวหลังทุกคนชอบเลขอะไรเพิ่มเติมกันขึ้นมาได้นะครับนะเผื่อจะถูกใจเผื่อจะตรงใจกับเลขที่ผมให้ไป เผื่อจะตรงใจกับเลขที่ผมให้ไปนะครับพิมพ์ขึ้นมาครับเลขตัวหลังคืออะไร จิ้มแล้วจ้านะครับสวัสดีคุณไพรินนะครับ อ่าคุณย่าพิปรายนะครับสวัสดีครับ สองอะไรทุกคนชอบสองอะไร อ่าทุกคนมักเลขสองอย่าง สองอะไรครับสองเก้าอู้สองเก้าก็มา สองอะไรทุกคนสองเก้าป้าสองเก้าสามคนแล้ว สองเก้าดังเหรอ สองเก้าดังเหรอทุกคน แต่ผมคิดว่าเลขที่ผมให้น่าจะไม่ดังนะ สองห้านะครับจากคุณแม่วิราวัน มีอีกไหมครับ ใครคิดว่าเป็นเลขตัวไหน ใครคิดว่าเป็นเลขตัวไหนมีอีกไหมจ๊ะ สวัสดีคุณศักดิ์นะครับคุณสารีคุณสุพัฒน์ คุณทองสุขนะครับคุณเอดังค่ะ สองเก้าดังเหรอ สองเก้าดังเหรอทุกคนอ่ะทุกคนคิดเป็นคิดว่าเป็นเลขอะไร สองเก้า แน่นอนไม่ใช่สองเก้าแน่นอนครับ อ่าดีใจได้เลยครับบอแมนสองเก้านะยังยังนะยัง ยังหาได้อยู่ อ่ะตามนี้นะครับเลขก่อนดังรัฐบาลสองพฤษภาสองห้าหกห้า ก่อนดังตามนี้นะครับ อ่าบอกเลยแล้วกันทุกคน ตามนี้เด้อตามนี้เด้อ เอาง่ายๆไว้ผมว่าบ่ดัง ผมว่ายังไงก็ไม่ดัง สองหนึ่ง สองหนึ่งเป็นสองเจ็ดได้ไหม สองหนึ่งเป็นสองเจ็ดได้ไหมอันอันนี้แล้วแต่นะแล้วแล้วแต่ทุกคนชอบถ้าทุกคนชอบสองเจ็ดไม่ชอบสองหนึ่งนะ เล่นสองเจ็ดก็ได้ แต่ถ้า แต่ถ้ายังมีในใจอยู่สองหนึ่งหนึ่งสอง ติดไว้เลยครับ แต่ถ้ายังมีในใจสองหนึ่งหนึ่งสองติดไว้เลย อันนี้นะอันนี้อันนี้เฉพาะคนที่ชอบเท่านั้นนะ นะครับผู้ใดบอมักนะครับบอมักหรือเป็นอ่าเป็นเลขดับผู้ใดผมก็บอรู้ละนะครับคือเลขเลขดับอะผมผมไม่รู้ผมไม่มี นะครับ